บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ วันนี้นะครับก็ต้อนรับสู่รายการกฎหมายน่ารู้กับวิทยุเสียงสันติครับ พบกับผมทนายมูฮัมหมัดถูกเหมาะครับ วันนี้มาชวนคุยเรื่องของ ปัญหาของประเทศเรานะ ประเทศเราจะ พัฒนาได้ไม่พัฒนาได้ ปัญหาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนสำคัญเลยนะ ว่าคนในประเทศเนี่ยมันมีคุณภาพหรือเปล่า คือผมเชื่อว่าคนในประเทศไทยเนี่ยเก่งเก่งแน่นอนเลยนะครับ เป็นโอ้โหซ่อมอะไรได้ดัดปงดัดแปลงรถอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เวลาเกิดวิกฤตเนี่ยคนไทยเนี่ยเก่งเอ่อเก่งมากนะครับ แต่ว่ามันมีคนอยู่ประเภทหนึ่งที่ทำให้แบบโอ้โหมันประเทศเรานี่มันดูแบบหดหู่นะ เรื่องของพวก คนที่ติดยาเสพติด เพราะว่าประชากรที่ติดยาเสพติดเนี่ยคือแน่นอน คือคุณภาพมันลดลง หรือว่าบางคนบอกว่าไร้คุณภาพนะครับไร้คุณภาพเลยด้วยซ้ำนะครับ วันนี้ก็จะมาชวนคุยเรื่องของสถิติของยาเสพติดนะฮะ เป็นรายงานสถิติอันนี้น่าน่าสนใจนะเป็นตัวเลขนะ เป็นรายงานสถิติผู้ต้องราชทัณฑ์คดีพรบยาเสพติดทั่วประเทศนะครับ ปีหกหกนะปีหกหกนะครับเขาบอกว่ามีผู้ต้องขังเนี่ยนะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ ยาเสพติดผู้ต้องขังยาเสพติดนะ มีผู้ต้องราชทัณฑ์ทั้งสิ้นนะครับ เกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยนะครับ สองแสนหกพันสามร้อยหกสิบเอ็ด คนเฉพาะคดียาเสพติดนะ สองแสนหกพันสามร้อยหกสิบเอ็ด คนคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดหกเจ็ด ของผู้ต้องขังทั่วประเทศโอ้นี่ถือว่าเยอะนะยาเสพติดอย่างเดียวเจ็ดสิบแปดเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะของคดีความผิดทั่วประเทศนะครับแล้วก็จะเห็นว่านะครับคดียาเสพติดเนี่ยนะครับเป็นคดีที่พบผู้ต้องหามากที่สุดเมื่อเทียบกับคดีอื่นๆในประเทศไทยนะครับ มาดูสถิตินะครับยาเสพติดที่พบมากเป็นคดีมากนะครับก็คือหนึ่ง ที่เป็นยาเสพติดนะที่ผิดกฎหมายนะไม่ไม่รวมกัญชานะเพราะตอนนี้กัญชามันกลายเป็นถูกกฎหมายไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะถูกจะผิดจะกลับไปกลับมาตามนโยบายการเมืองอีกหรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนนี้เอาไปที่ อันดับหนึ่งก่อนแล้วกันยาบ้านะครับยาบ้าเนี่ยมีผู้ต้องขังเนี่ยนะครับปีหกหกนะ หนึ่งพันสองร้อย ขอโทษ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบหก คนนะครับยาไอซ์นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง คนนะครับแล้วก็กัญชาอ่ะกัญชาก็มีนะ มีมีน้อยนะกัญชา หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด คนนะครับ เอ่อแบ่งเป็นนะครับ จำหน่าย หนึ่ง หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันสองร้อยสิบสี่ คนครอบครองเพื่อจำหน่าย หนึ่งแสนหนึ่ง หมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบสี่ คนแล้วก็เสพเนี่ยนะครับ สองหมื่นสองพัน กว่าคนนะครับ มาดูจำนวนของยาเสพติดกันบ้างนะครับโอ้โห ฟังแล้วน่าตกใจนะความมั่นคง ของประเทศเราคุณภาพประชากรของประเทศเราในการพัฒนาประเทศเนี่ยมันมีผลนะเกี่ยวกับเรื่องปัญหายาเสพติดนะก็ถือว่าเป็นเป็นนโยบายที่มันต้องรีบแก้นะ มาดูจำนวนยาบ้านะปีหกหกนะไอ้ที่ไอ้ที่นับได้นะ ห้าร้อยไม่ใช่ห้าร้อยเม็ดนะ ห้าร้อยห้าสิบสี่ล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบหกเม็ดย้ำอีกทีหนึ่ง ห้าร้อยห้าสิบสี่ล้านห้าร้อยกว่าล้านเม็ดนะฮะห้าร้อยห้าสิบสี่ล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบหกเม็ด ยาไอซ์นะครับคิดเป็นกิโลกรัมนะ สองหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบสอง กิโลเศษนะครับเฮโรอีนเนี่ยยังมีนะรุ่นเก่าเลยนะเฮโรอีนเนี่ย สี่พันห้าร้อยยี่สิบ กิโลเศษนะครับ คีตามีนนะครับยาเคเนี่ยนะคีตามีนเนี่ยนะ น้อยหน่อย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กิโลเศษๆนะครับ แล้วก็โคเคนนะไอ้นี่มาแบบของนอกเลยนะซื้อซื้อซื้อมาเลยนะโคเคนเนี่ยนะครับอาจจะนำเข้ายากนะแต่มันก็มีนะ สี่สิบห้าจุดเจ็ดแปด กิโลกรัมนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ นับได้แต่ว่าที่นับไม่ได้และเยาวชนคนในประเทศเราเนี่ยเอาไปเสพแล้วก็นั่งเบลออึนเป็นประชากรที่ไร้คุณภาพเนี่ยอีกนับไม่ถ้วนนะครับเพราะฉะนั้นก็ปัญหายาเสพติดแน่นอนมันต้องเริ่มจากครอบครัวนะครับมันจะเริ่มจากที่อื่นเนี่ยโอเคแหละมันก็ได้มันก็เป็นหน้าที่ของตำรวจรัฐบาลอะไรไปนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดนะครับเรื่องของ ปัญหายาเสพติดเรื่องของอาชญากรรมประเภทต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่อะไรอยู่ที่ครอบครัวอยู่ที่การปลูกฝังบุตรหลานเพราะฉะนั้นนะครับ อิสลามเราง่ายเลยไม่ต้องไปเอาทฤษฎีอะไรเยอะ ตามหลักการอิสลามเลยเลี้ยงลูกด้วยกับอิสลามเลี้ยงลูกด้วยกับหลักการเลยเลี้ยงด้วยกับกุรอานด้วยกับคำสอนของนบีนะครับแล้วก็มีโต๊ะครูเนี่ยมาพูดอยู่ในช่องทีวีเนี่ยนะครับไอ้ในช่องวิทยุเนี่ยนะครับแล้วก็ทางยูทูบ ยูทูบเนี่ยนะครับก็ฟังไปแล้วก็เอาไปสั่งสอนลูกผมก็เชื่อแหละครับอินชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ลูกเราเนี่ยจะไม่เป็นหนึ่งใน ประชากรที่ไร้คุณภาพแน่นอนนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน